ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาขาสยอง คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางสิ่งจ้องมองคุณอยู่จากเงามืด บางครั้ง สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ความจริง และสิ่งที่คุณได้ยิน อาจเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ฟัง คืนนี้เราจะพาคุณไปค้นหาความลับที่ถูกซ่อนเร้น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกวินาทีจากนี้ อาจเป็นวินาทีที่คุณจะไม่มีวันลืม
ทีมงานแก๊งกลัวผีได้เดินทางเข้าไปยังป่าช้ากลางป่าลึก ที่เล่าลือกันว่าเหียนมาก โดยมีสมาชิกมากันเพียงสามคน วัตถุประสงค์ของการมาครั้งนี้คือ การทำพิธีเรียกผี บริเวณรอบๆเมรุเผาศพ ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดมิดและน่ากลัว
ประมาณตีหนึ่งกว่าเนาะแบบบรรยากาศแม่งโคตรได้ แล้วเขาบอกว่าป่าช้าในป่าเนี่ยเฮี้ยนมาก ที่เนี่ยเราจะพาไปดูจุดที่ว่าเราจะทำพิธีเรียกผี
เราจะลองเล่นเพียพี่เลนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆดูว่าตอนนี้มันมืดจริงๆนะ
ลอง มืดจริง
คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
นะดูว่าดูขนาด
มองเห็นแค่ไฟฉายเลยเนี่ย
เห็นไฟฉายเดี๋ยวแค่ไฟฉายจริงๆนะ
ๆถ้าไม่มีไฟนี่มองไม่เห็นนิวเลยนะ
เออ
เออ
มืดดูอ่ะมืดมืดมากดูอ่ะ
อ่านี่ลองส่องทางเมนดูเนี่ย
อ่ะดูให้นี่ตรงเมน
เราจะเล่นยาตรง
นี่เมนนี่เมนตรงนี้นี่เราอยู่ตรงเมนนะเฮ้ยแต่แม่งมืดจริงว่ะทำไมมันมืดจริงวะไฟ
จริง มืดตึ๊บ
ไฟฉายมันถ่านหมดเลย
ไม่มดกูปลั๊กไฟเบาไง
อ๋อ
ถ้าปลั๊กไฟแรงมันจะร้อน
มันจะร่อนใช่ไหม
แต่มันมืดจริงอ่ะมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
กดทีนึงอ่ะกดทีเดียว
ไหนไหนเราดูเนาะ
ขออนุญาตเปิดไฟฉายเพิ่ม
เอาคนข้างล่างใช่ไหม
กดตรงตูดทีเดียวกดใหม่เออ
อ๋อเอออย่างนี้ก่อนอันนี้พอสว่างได้บ้าง
อยู่ตรงปล่องทางเข้าปล่อง
ไหนไหน
หัวน่ะ
ส่องขึ้นไปบนปล่องนะแม่งเห็นหัวคนนั่นน่ะ
อ๋อนี่เนี่ยเออเหมือนคนเลย
เหมือนคนจ้องมองตลอดเลย
เออคนน่ากลัว
นี่ส่องบนปล่องแม่ง
ดูดูกี่เสียงเสียงจิ้งหรีดป่ะเสียงจิ้งหรีด
เสียงจิ้งหรีด
ไอ้เหี้ยโคตรนี่เลยอ่ะ
เออตีหนึ่งกว่าแม่งบอกตรงไอ้เหี้ยใครแม่งไม่ตรงไหนเนาะพี่ตีดิ
เอ้าแต่เราจะเริ่มกันตรงนี้ตรงนี้แต่เราตรงนี้
ฮะ
มาเราอยู่ตรงนี้ อืม
ไปเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำพิธีเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเตรียมจัดอุปกรณ์แป๊บนึง
ครับตอนนี้พี่แอดจะทำพิธีอัญเชิญภูตผีวิญญาณที่อยู่บริเวณรอบๆเมนกลางป่าเนี่ยเราจะเริ่มทำเลยแต่อันนี้พิเศษหน่อยคือเราจะมีข้าวสารอันนี้เป็นถ้าถ้าเราหว่านเหวี่ยงเนี่ยเหมือนการไล่แต่เราจะโปรยรอบๆข้างๆเหมือนการเชิญเข้ามา
อืม คือปกติงานศพอะปกติเขาจะใช้วิธีการโรย
อืม
มันจะมีการสองแบบก็คือการวิธีการปัดปัดก็คือปัดสิ่งชั่วร้าย
อืม
การโรยจะเป็นการเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยว กูต้องเอาข้าวใส่ก่อน
เชิญวิญญาณเอาข้าวสารนี้ก่อน
อาจจะดูตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะเรามากันแค่สามคนนะครับ
เออ ตอนนี้เราอยู่ เดี๋ยวขอไฟสว่างนิดนึงเออเนี่ยจะชัดหน่อย ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราเราทำอยู่ตรงใกล้ๆนี้นะเดี๋ยวได้ดู รอบๆก่อนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เหี้ยเอ้ยเทไม่ตก
ช่างมัน อ่าล่วงล่วงเอาเก็บนิดนึง อ่ะจะเดินปากทูบกลับหัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยเสียวว่ะแม่ตอนนี้เราแหวงเลยเนี่ย
มึงจะสองหลังเลยสัตว์กูกลัว
เราแหวงเราแหวง ตอนนี้กูระแวงมากเลยนะ
เอาแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวสารแค่นี้ใช่ไหม
อันนี้คือการถ้าเราจับเหวี่ยงเนี่ยเหมือนการไล่แต่อันนี้เราจะ โปรยเหมือนการเชิญเข้ามาเนาะ
อืมอืม
อ่ะ
อันนี้สูตรไหนครับเนี่ย
ปวด เปิดสู่เท่าผู้แก่โปรยโปรยโปรยแล้วตัดโปรยอย่าอย่าคว้างนะ
อ๋อ
สู่ทางที่ตอบมาไม่ใช่
โปรย
โอ้ยสองทางสองทางทางนี้ด้วย
อืมโปรย โปรยโปรยต้นต้นนู่นไม้นู่นไหมเดินไปต้นไม้นู่นด้วย
หืมสองสองทาง
แค่นี้นะ
เฮ้ย
อืมอืมอืม
สองนี้
อะไร
เหมือนแวบๆเลยไป เฮ้ยเหี้ยใจไม่ดีแล้วยี่ปัวยี่ปัว
ตกใจหมดเลยค่ะ
มาทางนี้
ทีมงานได้ทำการทำพิธีกรรมเรียกผี โดยการใช้ข้าวสารในการโปรยรอบๆ ซึ่งผู้บรรยายอธิบายว่าเป็นการสื่อถึงการเชิญวิญญาณ ให้เข้ามาในพื้นที่ตรงข้ามกับการปัด ที่ใช้ในการไล่สิ่งชั่วร้าย ไม่นานหลังจากที่ได้ทำพิธีเรียกผี สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขา คือร่างคนที่กำลังเดินขึ้นไปบนเมรุ แต่ร่างนั้นดันไม่มีหัว
มัน
เสียงหมาหอนเนี่ยยิงกันไหมเนี่ย
อย่ายิง
เฮ้ยส่องตรงนี้มันมันเหมือนหัวคนวะ ไม่ใช่เงาอ่ากูก็ตกใจหมด
มันเป็นเงาเป็นเงา
มันเป็นเงาอ่ะ อะไร
เดี๋ยวคือกักคือกักที่วะ
อะไรกัน ไอ้เหี้ยเอาระแวงมันทุกอย่างเลยตอนนี้ อ่ะแต่ระหว่างนี้เรารอเรารอผลของพิธีก่อน ใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนว่าจะเป็นยังไง รอดูก่อน
แล้วตรงด้านหลังเนี่ยเป็นป่าช้านะครับที่ ที่เคยมาสำรวจ
เดินไปดูไหม
ครั้งอีพี เก่าๆ
เดินไปสักพักนึงนะ
เดินไปดูไหม
ลองดูครับมันเป็นป่าแล้ว
เป็นป่าเนี่ย
อันตรายงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
เสียงน่ากลัวเลยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมนิว
เฮ้ย ใช่ไหมนะเงาเฮียอะไรนะ
ไม่ไม่ คนเดินเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่โคนหรอก
เฮ้ยเหี้ย
เดินไปดูดิฮะ
เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใครแกล้งเปล่า
เหี้ยกูสั่นจริงนะ
ใครแกล้งหรือเปล่าใครแกล้งหรือเปล่าไม่ได้ดูไปหลบอยู่เดินแล้วหลบไปตรงข้างหนูหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ดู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 
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไร
เมื่อกี้เสียงอะไร
นู่นนะโคนตรงนู้นนะ
เฮ้ย
มันไปไปไหนแล้วมันเดินเมื่อกี้มันเดินหายไปเลยอะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ความน่ากลัวยังไม่จบ หลังจากที่ทีมงานได้เห็นร่างคนเดินขึ้นเมรุแบบไร้หัว พวกเขาก็พยายามหาว่าร่างนั้นคือคนที่มาแกล้งพวกเขาหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ เพราะขณะนั้นเป็นเวลาตีหนึ่ง คงไม่มีใครมาเดินแถวเมรุอย่างแน่นอน ร่างนั้นอาจเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่ทีมงานกำลังสำรวจและแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ได้เห็นร่างคนเดินขึ้นเมรุอีกครั้ง แต่ตรงข้ามกับฝั่งที่เจอครั้งแรก สร้างความหวาดกลัวให้กับทีมงานสุดๆ
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อันนี้ไม่กล้าตะโกนโหวกเหวกโวยวายนะมันอยู่
ขนลุกสู้เลยเนี่ย
เฮียเอาจนกลัวเลยกูกลัวเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมนั่น
เฮ้ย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 
เฮ้ยสอง
ดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยใช่ไหม
มันมันหายไปไหนแล้วอ่ะ มันหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยท่อนไหนนะท่อนไหนท่อนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 จะเพิ่งเสียงดังใจเย็นใจเย็น
เหี้ยท่อนไหนเมื่อกี้นี่ท่อนไหน ท่อนใหญ่
ทูบใหญ่เหรอ
โอ้เมื่อกี้เห็นเงาดำเดินขึ้นมาเลย
กูเห็นพักนึงเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ย
เออเออ
โอ้ยเอาแล้วกูยังไม่ยังไม่ทันอะไรเลยกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆมันต้องมีอะไรแบบผิดปกติ
เราเชิญเรามีตรงนี้เป็นป่าช้าโดยที่เคย
ไม่ไม่ลอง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 ดูที่นี่ไหมไม่กูแค่สงสัยเมื่อกี้เหมือนมันเหมือนมีคนเดินเข้าไปเลยอะ ที่เราเห็นตะเกียมันเป็นคนเลยนะมึงมันไม่ใช่เงาดำเลยนะที่กูเห็นนะ
คนเลยเหรอ
มันเป็นตัวคนแล้วเดินเข้าไปตรงเนี้ย
ขนลุก
แล้วเดินเนี้ยแล้วก็เมื่อกี้สุดๆสักพักเนี่ยมันเดินขึ้นเมนอะเห็นปะ เดินขึ้นเมนแล้วเราก็ เราพยายามไปไปส่องดูตรงตรงตรงข้างๆแล้วว่าอาจจะมีคนไปหลบแกล้งเนอะหรือไปทีมเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าใครจะมาแกล้งเลย
หนึ่งตรงนี้
อันนี้ต้องพูดไปก่อนเดี๋ยวจะไม่จะมาแกล้ง
กูนับถือเลยอะ
เดี๋ยวแม่งจะคิดว่าเราเอาคนมาแกล้งอีก
ใครจะมาเดินขึ้นเมน
อ๋อไม่ใช่นะไปฉายรอบไปฉายรอบไปก่อนอย่าตามมานะครับอย่าตามมาเด้ออย่าตามมาเด้อเราแค่มาลองของกันเฉยๆเด้ออย่าตามเรามาหนา
ตามมาต้อง พูดคำไหนนะ
ไม่ตอนโอ๊ยถ้าหยาบไม่น่าดีมั้งเราอยู่ตรงนี้ หยาบไม่น่าดี เสียงอะไรฮะ
อย่าวิ่งนะเว้ย
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
อย่างนี้กัน
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะวิ่งวิ่งเดี๋ยวมือถือกูหล่นนะ เดี๋ยวการเดินไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
เหตุการณ์ที่ถือเป็นข้อสรุปที่ไม่อาจโต้แย้งได้ คือการที่ทีมงานเห็นเงาคน เดินขึ้นบันไดเมรุเผาศพอย่างชัดเจนแล้วหายไปทันที พวกเขายืนยันว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นตัวคนที่เดินขึ้นไปบนเมรุ ไม่ใช่แค่เงา หรือการมองผิด ซึ่งทำให้พวกเขามั่นใจว่า ไม่ใช่การถูกแกล้งจากมนุษย์ทั่วไป เนื่องจากไม่มีใครจะมาเดินขึ้นเมรุในเวลากลางคืนของป่าช้า การปรากฏตัวของเงาดังกล่าวเกิดขึ้น หลังจากที่ทีมงานทำพิธีโปรยข้าวสารเพื่ออัญเชิญวิญญาณเข้ามา ทำให้ทีมงานเชื่อว่า ปรากฏการณ์นี้เป็นผลมาจากการตอบรับของดวงวิญญาณในพื้นที่
นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชื่อแซนดรา กำลังบันทึกวิดีโอทัวร์บ้านสไตล์บังกะโลเก่าแก่ ที่สร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อนำเสนอให้กับผู้ซื้อ โดยเธอเลือกถ่ายทำในช่วงเวลากลางคืน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของแสงไฟภายใน แต่เมื่อเวลาเริ่มดึกในบ้านหลังเล็กๆที่น่าขนลุกหลังนี้ เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น
Wow, it's ten p m and my day was fully booked with showings of this beautiful vintage nineteen sixty-two. Wow, it's ten p m and my day was fully booked with showings of this vintage nineteen sixty-three bungalow. Go ahead, do it again. You're on camera. Open this door. Go ahead, open this door. Open this door like you did the other one. Come on, just move a glass or something.
Go ahead, do it again. Not scared.
ประตูบานหนึ่งได้แกว่งเปิดออกเองโดยไม่มีใครสัมผัสทำให้แซนดราตกใจ แต่เธอก็รวบรวมความกล้าและเดินออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แก้วน้ำที่วางอยู่บนเตาผิง เริ่มขยับและเคลื่อนที่อย่างช้าๆ เหมือนถูกผลักโดยแรงที่มองไม่เห็น เหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเครื่องตรวจจับควันเริ่มส่งเสียงดัง ก่อนจะตกลงมากระแทกพื้นอย่างรุนแรง หลังจากเหตุการณ์เครื่องตรวจจับควันร่วง แซนดราก็ตัดสินใจรีบออกจากบ้านทันที นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าเธอแล้ว ผู้ชมเพียงบางส่วนยังสังเกตเห็นรายละเอียดที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือก่อนที่ประตูจะแกว่งเปิด ใบหน้าในรูปภาพที่อยู่ข้างๆแซนดราดูเหมือนจะค่อยๆ มืดลงและจางหายไป แซนดราอ้างว่าเธอเคยประสบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในบ้านหลังนี้หลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอสามารถบันทึกภาพได้สำเร็จ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแคท อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลใกล้กับป่าในเพนซิลเวเนีย ในเช้าตรู่ที่อากาศหนาวจัด ประมาณตีสี่แคทตื่นขึ้นมาพบว่ามีหิมะโปรยปรายปกคลุมพื้นภายนอก แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าตกใจ อยู่ตรงประตูด้านหลังบ้านของเธอ ในเช้าวันนั้นประมาณตีห้าแคทได้เปิดประตูหลังเพื่อนำอาหารแห้งไปให้แมวที่หลงทาง แต่สิ่งที่เธอเห็นคือรอยเท้าเปล่าของมนุษย์ที่ประทับอยู่ทั่วระเบียงบ้านของเธอในกองหิมะ
Good morning, guys. It is literally five A M and I opened the back door to put some dry food out for the stray kitties, and there are people feet printed all over my deck in the snow. Do you see this? They start over there.
And it like barefoot walks up to the table. There's nothing coming up to the... Maybe there is some coming up to the door. What? And I don't see any in the yard. What is this? I see them kind of coming out of the flower bed. They stop there. I thought maybe they would have walked off through that flower bed, but I don't see anything there. It's like one straight line from out in the yard up to the door, turned around towards the table, and then just stopped moving. That one has like one, two, three, four, like six toes. That's six toes. So is that one. One, two, three, four, five. It is sixteen degrees out. I have not gone outside yet. My cat came and woke me up, hysterical, probably because there was some barefoot person on the deck. I'm just more concerned about like a mental health crisis because there's no reason to be out there barefoot.
รอยเท้าเหล่านี้เริ่มต้นจากบริเวณหนึ่งและเดินไปจนถึงโต๊ะ และดูเหมือนว่าไม่มีร่องรอยของการเดินออกไปจากบริเวณนั้น เธอสังเกตว่า รอยเท้าดูเหมือนจะมาจากนอกสนามมาจนถึงประตู หันกลับไปทางโต๊ะ แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น แคทสังเกตเห็นรายละเอียดที่น่าตกใจบนรอยเท้าหนึ่งที่ดูเหมือนจะมี หก นิ้ว ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไป ด้วยอุณหภูมิภายนอกที่ สิบหก องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณลบแปดองศาเซลเซียส แคทรู้สึกกังวลอย่างยิ่งว่าอาจมีใครกำลังประสบกับวิกฤตสุขภาพจิตและเดินเตร่อยู่ข้างนอกโดยเท้าเปล่า เธอได้โทรแจ้งตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีรายงานผู้สูญหายหรือผู้บุกรุกในพื้นที่ แคทจึงทำได้เพียงแค่ปล่อยมันไป เกือบสองสัปดาห์ต่อมา ในช่วงเช้าที่เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า หลังจากการตกของหิมะครั้งแรกนับตั้งแต่เหตุการณ์แรก รอยเท้าลึกลับก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้รอยเท้าเปล่าปรากฏอยู่ในจุดที่แตกต่างจากเดิม แคทตรวจสอบรอยเท้าอย่างระมัดระวัง และระบุได้ว่าเป็นรอยเท้ามนุษย์เปล่าอย่างชัดเจน แต่สังเกตว่ารอยเท้าเหล่านี้ไม่ได้มีหกนิ้วเหมือนที่เห็นในครั้งแรก เธอสงสัยว่ารอยเท้าอาจจะมาจากบ้านข้างๆที่ไม่มีคนอาศัยอยู่
Okay, morning footprint update. <clears throat> Let me show you. This is the first time we've had snow since the initial footprint sighting. Do you see that? They're barefoot again. They're in a different spot than... Look at my shadow. So those prints are in a different spot than when we had prints before. Let's go downstairs. It is seven o'clock. I, I've been up since four thirty. I didn't look outside. I just came up here and then I opened the window to see if any of the stray cats were coming up to the door yet because I didn't feed them yet.
I'm gonna stay right along the side so I don't interfere. Those are definitely very bare human feet, but there are not six toes on these that I can tell. I don't know. No, those are very clear toes right there. So the house next door has nobody living in it, so I'm not sure why the prints would be coming from that deck. Happy New Year.
หลังจากเหตุการณ์รอยเท้ากลับมาเป็นครั้งที่สอง แคทจึงได้ตัดสินใจซื้อกล้องรักษาความปลอดภัยสองตัว เพื่อติดตั้งและเฝ้าสังเกตบริเวณภายนอกบ้านของเธอ นับตั้งแต่นั้นมา คนแปลกหน้าเท้าเปล่าลึกลับก็ยังไม่กลับมาปรากฏตัวอีก คำถามที่ยังคงอยู่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้ หรือเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น นั่นคือบุคคลจริงที่แอบย่องอยู่รอบบ้านของแคทในยามวิกาลท่ามกลางความหนาวเหน็บ คุณเสี่ยวหลงกลับมาอีกครั้งเพื่อสืบสวนโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในประเทศจีน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุมาก โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นการถ่ายทอดสดขณะที่เสี่ยวหลงเริ่มการสำรวจ อาศัยอยู่เพียงลำพังในความมืด เขาเริ่มได้ยินเสียงที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้จากที่ใดที่หนึ่งในอาคาร เมื่อเข้าไปตรวจสอบ เขาก็ต้องตกใจกลัวอย่างมาก เมื่อพบกับศีรษะของรูปปั้นพลาสติก ก่อนที่จะรวบรวมความกล้าและจัดการตบรูปปั้นนั้น เมื่อสำรวจลึกเข้าไปในโรงเรียน สิ่งต่างๆ ก็เริ่มน่ากลัวขึ้น
听见没？还不音。
ภายในห้องเรียนแห่งหนึ่ง มีลูกบอลลูกเล็กๆ กลิ้งข้ามพื้นไปได้ด้วยตัวเอง อย่างไม่มีใครแตะต้อง เซียวหลงจึงขว้างมันออกไปนอกหน้าต่าง แต่หลังจากนั้นไม่นาน โคมไฟที่ห้อยจากเพดานก็ตกลงมากระแทกพื้นอย่างรุนแรง เกือบจะโดนตัวเขา
操你妈！我叫你玩儿，操你妈！我叫你玩儿！哦！我操！我操！我去你妈！
เสี่ยวหลงเดินเข้าไปในห้องที่มีกระจกเก่าๆ และนี่คือจุดที่การสำรวจเปลี่ยนไปเป็นความสยองขวัญ เมื่อเขามองไปในกระจกเงา เขาเห็นบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา แต่เมื่อเขาหันตัวกลับไปดูด้วยความหวาดกลัว ก็ไม่พบใครอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากนั้นไม่นาน ภาพสะท้อนของบุคคลนั้นก็หายไป ขณะที่เขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น เสี่ยวหลงก็สังเกตเห็นใบหน้าเป็นเงาเงาแอบมองเขาจากทางหน้าต่าง และในวินาทีถัดมา ตู้เสื้อผ้าขนาดหนักก็ล้มลงมากระแทกพื้นตรงหน้าเขาอย่างจัง
我操你妈！我操你妈！我他妈是看错了我！啊！啊！我操你妈！啊！啊！我操你妈！好像是在这嘎达。我去你妈逼！我操！我操！
我操你妈！你妈了个逼！我操你妈呀！啊啊！哎！操你妈！你哪里来了？我操！
กิจกรรมเหนือธรรมชาติทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก จนเกินกว่าจะรับมือไหว เซียวหลงจึงตัดสินใจยุติการสำรวจ และจบคลิปการถ่ายทอดสดลงทันที แม้ว่าเขาจะรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่เขาก็ได้บันทึกช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของการล่าผีครั้งหนึ่งไว้ได้ ซึ่งผู้ชมสามารถติดตามช่วงเวลาที่น่ากลัวกว่านี้ ได้ทางช่อง YouTube ของเขา Outdoor เซียวหลง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระหรือความสนุกกันไปเต็มๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่อยู่ดูจนจบ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ออกมาอีกเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ